แกรี่ เนวิล กูรูคนดังเชื่อว่าบูกาโย ซาก้า กาเบรียล เชซุส และกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ สามแนวรุกของอาร์เซนอลเล่นร่วมกันน้อยเกินไป และก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟัง ผมอยากจะพาเพื่อนๆไปสนุกลุ้นมันกับ ซี อี โอ แปดแปด เบ็ด เอาใจสายกีฬา แต่ถ้าเชียร์บอลแบบบ้าๆ เราคือเพื่อนกัน แอดไลน์ที่ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับ เนวิลได้ออกมาแสดงความเห็นถึงทีมของมิเกล อาร์เตตาว่าหนึ่งในปัญหาที่แก้ไม่ตกของพวกเขาคือ แนวรุกที่เล่นด้วยกันน้อยเกินไป และนั่นส่งผลต่อการไล่ล่าแชมป์ของทัพปืนใหญ่ ที่รั้งการคว้าถ้วยพรีเมียร์ลีกมาแล้วเกือบเกือบ ยี่สิบ ปี อาร์เซนอลมี สาม แนวรุกที่ยอดเยี่ยม แต่พวกเขาเล่นร่วมกันน้อยเกินไป ในช่วงที่ดีที่สุด เรามีคู่หัวหอกที่เล่นด้วยกัน มันเป็นเรื่องยากสำหรับกองหลัง ในการรับมือกับแนวรุกที่เข้าขารู้ใจกัน ผมไม่เห็นว่ามาร์ติเนลลี่ เชซุส และซาก้าจะเล่นร่วมกันเท่าไหร่นัก ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะเสริมทัพในจุดนี้ ในเดือนมกราคม เพราะพวกเขาได้ดิโอโก โชตา และคนอื่นๆกลับมา ซึ่งมากกว่าทางอาร์เซนอล ผมเคยพูดไปหลายต่อหลายครั้งหลังจบเกมฤดูกาลนี้ ไม่ว่าจะทั้งกาเบรียล เชซุส หรือเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย พวกเขาทั้งคู่ไม่ใช่ดาวยิงเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองของทีมที่จะคว้าแชมป์ พวกเขาเป็นได้แค่เบอร์สองและเบอร์สามเท่านั้น และอาร์เซนอลต้องการดาวยิงเบอร์หนึ่งคนใหม่เข้ามาสู่ทีม